ถ่ายละครในเรื่องหนึ่งเนาะ
ครับ
ออกมาให้เราได้ดูเมื่อกี้คุยกันก่อนที่ช่วงที่คุณเจมส์ค่ะไปถอดเอียร์เนาะนะคะก็เรื่องน่านฟ้าชลาลัย
ครับผม น่านฟ้าชลาลัย
ที่จบไป
ใช่ครับ
เป็นไง
ดีครับ
กระแสตอบรับ
ดีครับมีคนบอกคือสุดท้ายแบบสองตอนสุดท้ายทุกคนเริ่มมาเข้าใจพี่น่านจริงๆว่า
เห็นไหม
พี่น่านทำไปทำไมแล้วทำไมพี่น่านถึงแบบดูใจร้ายแบบช่วงต้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำไมถึงพี่น่านไม่บอกแบบไม่บอกนางสักทีในสิ่งที่ตัวเองคิดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ได้มาเห็นแล้วว่า
อ่า อ่า เออ
พี่น่านเป็นอย่างนี้นี่เองก็สุดท้ายก็สงสารพี่น่านครับผม
อ่า
ก็ดีใจที่ทุกคนติดตามแล้วก็ยังดูบางคนก็ยังไปดูย้อนหลังด้วยดูทาง Netflix ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ก็ฝากของเดี๋ยวเขาจะมีฝากผลงานช่วงท้ายเนาะแต่ว่าที่ถามเรื่องเกี่ยวกับพวกการละครอะไรอย่างเงี้ยงานละครอะไรต่างๆเนี่ยของคุณเนี่ย
ใช่ โอ้ต้องดูแลเยอะครับ
เนี่ยถึงถามว่าสปอตไลท์แต่งหน้า
เวลา สปอตไลท์แต่งหน้านอนน้อย
หน้า เออ
ทั้งหมดเนี่ยมันทำให้ผิวหน้าของเราแบบไม่แข็งแรงครับแบบไม่กระชับอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เราก็ต้องดูแลแบบเบื้องต้นครับ
อืม